สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับบิงโกอีกครั้งหนึ่งนะคะ บิงโกพามาดูวิธีเพาะคื่นฉ่ายสไตล์ง่ายๆนะคะ โดยใช้หนังสือพิมพ์นะคะ ปิดหน้าฟองน้ำไว้นะคะ เราจะทำการค่ะนวดฟองน้ำนะ แล้วก็จุ่มเมล็ดลงไปในร่องปลูกประมาณ เจ็ดถึงแปด เมล็ดต่อช่องปลูกนะคะ แบบนี้เลยนวดฟองน้ำให้แน่นนะคะ เหมือนคล้ายๆกันเราเพาะผักสลัดเลยเสร็จแล้วเราก็นำหนังสือพิมพ์ค่ะหนึ่งคู่นะคะ ชุบหน้าฟองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ปิดไว้หน้าฟองน้ำแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่ม หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณห้าวันเช้าเย็นนะคะรดบนหน้าฟองน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องมาฟอกกี้ฉีดหน้าฟองน้ำวันละสองรอบสามรอบนะคะบิงโกใช้วิธีนี้ในการเพาะคื่นฉ่ายนะคะ โดยการปิดด้วยหน้าหนังสือพิมพ์ชุบน้ำแล้วก็เช้ามาราดน้ำหนึ่งรอบ เย็นราดน้ำหนึ่งรอบนะคะ ดูให้มันมีความชื้นนะคะ หลังจากนั้นประมาณห้าวันค่ะ พอประมาณห้าวันเราเปิดมานะคะ คื่นฉ่ายเราก็จะงอกออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่าจะมีต้นงอกออกมาประมาณนี้ พอเราเปิดหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ เราก็ยกเขามารับแสงรำไรนะคะ สามถึงสี่ วันแรกนะ ในช่วงเช้าๆนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกมีใบเลี้ยงขึ้นมาเป็นต้น ยาวๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เราหลังจากที่เราเปิดแล้วค่ะ อีกประมาณห้าวันนะคะ เขาจะเริ่มมีใบเลี้ยงสีเขียวๆเป็นพุ่มค่ะนะคะ เราค่อยมาเริ่มเติมปุ๋ยอ่อนๆให้เขากันนะคะสำหรับคื่นฉ่ายระบบไฮโดรค่ะ